สิ่งที่ยากกว่านั้นคือศัพท์ทางการแพทย์ ใช่ไหมเจอไหมทั้งสองคนเจอไหมฮะหลินเจอไหมฮะ
หลินเจอน้อยกว่าชาล็อตค่ะ เพราะว่าหลินทำงานคนเดียว
<laughs> แต่กับเราเต็มเต็ม
โอ้โห สุดๆค่ะก็ก็พยายามเล่นออกไปให้คือเราก็เห็นว่าเวลามีหนังแพทย์หรือเกี่ยวกับหมออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีหมอจริงๆเขามารีวิวหรือว่ามา react ว่าเออเป็นยังไงนี่นั่นซึ่งเราก็เห็นบ่อยที่แบบไม่ได้ทำยังไงไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่เราก็กลัวว่าจะโดนแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพยายามฝึกแล้วก็โชคดีที่คำศัพท์เป็นภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่ค่ะทำให้ก็พูดง่ายสำหรับหนูคือพูดง่ายแค่ต้องจำให้ได้เฉยๆใช่ค่ะหลับขนาดหลับไปแล้วมันยังแบบรันอยู่ในหัวหนูอะ
เออ จำเห็นบอกจำจนหลอนเลยเหรอฮะ ขอสักหนึ่งท่อน
เพลงอะไรดีคะ
อะไร
<laughs> ไม่รู้ว่าจะจะร้องมาเป็นเพลงก็ได้
เอ่อ ศพเป็น charred body ทั้งตัวยกเว้นบริเวณฝ่าเท้า ตรง skull มี heat fracture แต่ก็เจอ fracture แล้วก็ brain contusion ที่ทำให้คิดถึง static head injury toxico screening ไม่เจอพวก benzo L tox ตอนนี้กำลังหาว่ามี sedative อื่นๆหรือเปล่า ส่วนคาร์บอนคาร์บอนอะไรนะ carboxy level ก็แค่สามเปอร์เซ็นต์
เขาบอกเลย
คือหันมาถามใครอะแล้วใครจะตอบ
โทษนะฮะ
นี่ไงนี่ไง
ภาษาอะไรครับเนี่ย
ซึ่งไอ้ส่วนเนี้ยที่ที่พูดมาก็ได้มาจากพิษวิทยา
ใช่แต่แต่หนูไม่ใช่คนสรุป
ซะส่วนใหญ่ข้างล่างใช่คือเขียนมาให้ว่าเออแบบมีเจออะไรบ้างพวกสารแปลกปลอมในร่างกายเจอหรือเปล่าแล้วให้เราเป็นคนบอกกับตำรวจเลย
อ๋อ อย่างอย่างท่อนที่คุณพูดมาแปลเป็นภาษาชาวบ้านมันคืออะไรฮะ
ในในกะโหลกอะค่ะมีบาดแผลแต่ว่ามีรอยไหม้รอยเขาเรียกว่ารอยเลือดรอยเลือดที่ไม่ได้เกิดจากการเผาไหม้อะค่ะ
อ่า
ไม่ใช่เลือดปุดๆแต่เป็นเลือดที่โดนจากการตี
อ่า อ่า
ก็ต้องไปดูว่าอ้าวแล้วถ้าสมมติว่าอย่างนี้คือเขาเสียชีวิตก่อนที่จะ สูดควันเข้าไปหรือเปล่าก็ต้องไปเช็คเช็ค airway ก็คือเช็คตรงตรงนี้ค่ะตรงปอดหลอดลม
หลอดลมปอดการหายใจ
คือต้องรู้เพราะสายตาเราต้องไปให้ถูกต้องว่าเป็นอันนี้อันนี้แล้วก็เอ๊ะไม่ใช่งั้นไปอันนู้นต่ออะไรอย่างเงี้ย
จบเรื่องนี้ความรู้สึกที่มีต่อคุณหมอรู้สึกไงบ้างฮะ
เขาเก่งมากค่ะเขาเก่งมากแล้วก็แบบ คือนับถือเพราะว่าเขาต้องจำเยอะแล้วเขาก็ต้องมีความรู้ ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆในการที่จะหาสาเหตุการเสียชีวิตของคนคนหนึ่งได้เพราะว่าเวลาคนเสียชีวิตเขาไม่สามารถลุกขึ้นมาบอกได้ว่าเออเขาเป็นอะไรถึงเสียชีวิตมีแค่แพทย์นิติเวชที่สามารถแบบหาความจริงให้เขาได้
อ่า